อุตสาหกรรมยานยนต์ยังคงเจอกับปัญหาเงินเฟ้อแล้วก็ชิ้นส่วนขาดแคลนนะครับ ก็เลยทำให้มีต้นทุนที่สูงขึ้น ล่าสุดทาง BMW ประเทศไทยได้ประกาศขึ้นราคารถยนต์ 1.5% ซึ่งก็มีทั้งในส่วนของรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน แล้วก็รถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าที่มีราคาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ อเล็กซานเดอร์ บาราก้า ประธานและ CEO ของ BMW Group ประเทศไทย เปิดเผยว่าทางบริษัทได้ปรับราคาขายของรถยนต์บางรุ่นเพิ่มขึ้น 1.5% เนื่องจากผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อทั่วโลก และต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น จึงมีความจำเป็นต้องปรับราคารถยนต์ BMW บางรุ่น ซึ่งก็มีผลตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเมื่อวานนี้เป็นวันแรก รถยนต์ของ BMW ที่มีการปรับราคาขึ้น ก็มี BMW Series 2 Series 3 Series 4 Series 5 Series 6 Series 7 BMW X3 X4 BMW Z และรถยนต์พลังงานไฟฟ้าครับ ตอนนี้บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ทั่วโลกยังเจอปัญหาต้นทุนการผลิตสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ เพราะว่ายังคงขาดแคลนชิ้นส่วนยานยนต์แล้วก็เซมิคอนดักเตอร์ และปัญหานี้นะครับมีความรุนแรงหนักขึ้นเมื่อเกิดสงครามในยูเครน บวกกับวิกฤตเศรษฐกิจที่มีทั้งปัญหาเงินเฟ้อแล้วก็ค่าครองชีพที่สูงขึ้น ซึ่งนอกจากจะทำให้ราคารถยนต์ปรับตัวสูงขึ้นแล้ว ยังทำให้การส่งมอบรถยนต์มีความล่าช้าด้วย อย่างไรก็ตามอเล็กซานเดอร์ บาการาก็เปิดเผยว่ารถยนต์ BMW และก็รถยนต์มินิได้ทำผลงานยอดจดทะเบียนรถยนต์กว่า 15,010 คัน ซึ่งมากกว่าปีก่อนหน้าถึง 36.1% และยังคงครองตำแหน่งอันดับหนึ่งส่วนแบ่งการตลาดในรถยนต์กลุ่มพรีเมียมของไทยติดต่อกันเป็นปีที่ 3 แล้ว ซึ่งทาง BMW Group ประเทศไทยวางแผนที่จะต่อยอดความสำเร็จโดยการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่อีกหลายรุ่นในปีนี้นะครับ ในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้า BMW ก็เปิดเผยว่าลูกค้าในประเทศไทยมีความต้องการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้น โดยปีที่ผ่านมา BMW ขายรถยนต์ไฟฟ้าไปรวมกันทั้งหมด 535 คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง 5 เท่า นอกจากนี้ทางบริษัทก็ยังได้ขยายเครือข่ายสถานีชาร์จไฟฟ้าสาธารณะอย่างต่อเนื่อง ทำให้เจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าเข้าถึงเครือข่ายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้มากถึง 900 หัวจ่ายทั่วประเทศแล้ว ควบคู่กับการติดตั้งเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าภายในบ้านสำหรับลูกค้า BMW แล้วก็ลูกค้าของมินินะครับที่ติดตั้งไปแล้วมากกว่า 2,500 เครื่อง